สวัสดีครับคุณผู้ชมและเจ้าของมีดนะครับ เจ้าของใบมีดสไลด์เนื้อนะครับ ที่ส่งมาให้เราขึ้นคมให้ ที่มันท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการที่ลับคมแล้วมันไม่สามารถที่จะลับได้เหตุเพราะว่ามันเกิดจากตรงนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าตรงนี้ก็คือคมมันจะ slope ลงไปด้านหลังนะฮะเวลาลับคมจริงๆแล้วตรงนี้เขาไม่ให้ลับนะครับให้ใช้ให้ใช้หินเวลาลับเสร็จให้ใช้หินปาดแค่นี้ หินปาดเพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะเอาเศษหินเศษเหล็กนี้ออกนะฮะให้มันออกเท่านั้นเอง คุณอย่าไปลับนะครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วก็หลายหลายหลายครั้งแล้วนะฮะที่มีปัญหาแล้วก็อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ ที่พอเวลาใบมีดเราขึ้นคมแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือคมมันก็จะบางขึ้นบางขึ้นเสร็จนี่ก็จะ คราวนี้เวลาลับก็จะง่ายขึ้น คุณตั้งไป ผมผมไม่รู้ว่าตั้ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาก็น่าจะโอเคนะครับ ตั้ง ยี่สิบห้า องศาก็น่าจะโอเค เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตั้งตั้ง นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าผมจะตั้ง ตั้งนี้ตั้งตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะให้ตรงนี้มันหาย แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราลับเสร็จนะครับ ลับเสร็จเราก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเนี่ยผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า องศานะฮะดูว่าขอบคมตรงนี้จะหายไหมถ้าขอบคมตรงนี้หายก็คือคมนะฮะเพราะตอนนี้ยังไงก็ไม่คมฮะยังไงก็ไม่คม เพราะว่าการลับที่ผิดๆก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบไว้นะครับ หลายๆท่านเจอปัญหาเกี่ยวกับใบมีดสไลด์เนื้อ แล้วก็ใช้พนักงานที่ไม่ได้เรียนรู้ หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ คุณสามารถที่จะสอบถามเราได้นะครับ เราจะให้ความรู้กับท่านเกี่ยวกับการลับคมใบมีดนะฮะใบมีดใบหนึ่งประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับ หรือ สองหมื่น กว่าบาท อย่างใบมีดอันเนี้ยสิบสี่นิ้วเอ่อสิบสี่นิ้วก็ซัดก็เกือบ สองหมื่น แหละครับ ก็มาช่วยมาช่วยกันถนอมช่วยกันรักษา แล้วก็ให้คมมันดูอยู่กับเราได้นานอย่างเนี้ยเขาลับคมมาแล้วก็มันก็ไม่คม เดี๋ยวผมจะลับให้ดูนะครับ วันนี้ ครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะก็ขอบอันนี้จะหายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่มีขอบไม่มีขอบนะฮะก็จะเป็นคมอย่างเดียว คือแตะไม่ได้ฮะแตะไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวบาดมือแน่นอนนะครับ ก็คือคมก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมนั่นให้ดูนะฮะคมก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ อ่าคมเขาจะ คมประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็นี่ก็ลูกค้าไปสามารถสไลด์สไลด์สไลด์ได้เลย อันนี้คมมากเลยนะครับอันนี้ก็บอกบอกไว้ก่อนอันนี้คืออ่านี่คือคมของเขาคมมากเลยฮะก็จะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า คือถ้าเกิดว่าเราเราลับ อ่าคุณ มีหินลับมีดแล้วก็ลับด้านด้านหน้าเมื่อไหร่อะใบมีดจะไม่คมฮะ คมแต่ทีแรกฮะทำไปทำไปทำทำไปทำมาก็ไม่คมแล้วฮะก็จะต้อง ส่งมาขึ้นคมแล้วก็ต้องบอกวิธีวิธีใช้กันอย่างนี้ฮะ หลายครั้งหลายหนแล้วที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าให้ลับข้างหลังอย่าลับข้างหน้า ถ้าลับข้างหน้าใบมีดคุณจะเสียหาย ใบมีดใบหนึ่งหลายตังค์ฮะประมาณหมื่นหรือสองหมื่นบาทนะสิบสี่นิ้วก็เกือบสองหมื่นนะครับ ก็เรียนคุณให้คุณผู้ชมทราบนะครับ ก็ใครจะส่งมารับหรือว่า คุณรับแล้วเป็นยังไง ก็จะ ลองลองศึกษาดูนะครับ เพื่อที่จะให้ใบมีดคุณใช้ได้นานนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาขึ้นคมแบบนี้นะครับ คือใช้ไปแล้วก็คมก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าองศานะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมต้องการนะฮะก็ เป็นแบบนี้จะทำให้คุณผู้ชม หรือเจ้าของใบมีด รับรับได้นานฮะอยู่ได้นานนะครับ ก็ไม่เหมือนกับที่ บางบริษัทที่ซื้อเครื่องจากเราไปก็เขาก็ไป มีหลายสาขา มีห้าหกสิบสาขาก็เขาก็สามารถที่จะรับของเขาได้แบบนี้นะครับเขาก็ขึ้นคมแบบนี้ฮะ ก็จะใช้ได้นาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ